ล่าค่าหัว หนึ่งร้อย kill ep ที่ สาม ครั้งนี้พี่จะใช้ผลสายฟ้าในการล่า และจากที่พี่บอกไว้ในคลิปที่แล้ว พี่จะประกาศรางวัลไว้ช่วงท้ายคลิปแล้วกันมาประเดิมตัวแรกที่เซิร์ฟนี้เลยแล้วกัน ออกมาไม่ไกลก็เจอคนกำลัง พี วี พี กันอยู่ และเช่นเคย เป็นไปไม่ได้ที่พี่จะยืนดูเฉยๆ เลยเปิดขู่ไปด้วย Thunder Brawl Detention บูม โอ้โห เลือดเขา low จัดเลย จากนั้นไม่รอช้าตามไปเปิด skill กีตาร์ปิดทางไม่ให้ไปไหน แล้วหันกลับมา skill X สายฟ้า stun ไว้ บินเข้าไปปิดด้วยหมัดมหาปลัย คิวแรกของวันนี้ และมาต่อกันที่ศึกต่อมา ดึงกันเข้ามิติพี่ก็ไม่สน จังหวะนี้เปิด ulti รอเลย ออกมาได้เซอร์ไพรส์แน่ๆ มาเปิดเผ่าก็เผ่า ไล่กันสักพักเขาก็หนีไป ความบรรลัยจึงบังเกิดกับผู้ใช้ผลโมจิที่บังเอิญผ่านทางมา ศึกนี้เหมือนจะเดือดนะ เปิดบอลกินกี่เข้าไปก่อนเลย เต็มๆ ไม่ให้หนีได้หรอกนะ ขอค่าหัวหน่อย ปุ้ง ยังไม่เข็ดอีก ใจเองได้ว่ะ งั้นเอาค่าหัวมาอีกรอบ จะไปไหน กลับมานี่ ปิ้ว เอ้า มาต่อกับผลมืด เปิด ulti แล้วปล่อยหมัดไอสไตล์ออกไปโชว์ความมั่นไปก่อนเผื่อเขาจะกลัว แล้วจัดหย่งชุนให้อีกหนึ่ง combo และเมื่อเขาเปิดเผ่าเพื่อจะโกงความตายจากพี่ พี่ก็จะเปิดเผ่าเพื่อโกงความตายจากเขาเช่นกัน อะไรวะเนี่ย
You can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been
หลังจากที่เปิดเผ่ากันทั้งคู่ พี่ก็ไล่ต้อนจนเขาไม่มีทางไปต่อ เลยต้องย้อนกลับ แต่พี่ก็ได้วางดัก skill ไว้แล้ว ไง นิ่งไปดิ ขอ combo หน่อยละกัน
All sightseeing in the front row, run it up when they hype me. The following grows.
หรือเหมือนเขาจะแค้นนะ เปิด พี วี พี มาอีกรอบ แบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่านักสู้
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turn
ไหนๆ เพื่อเป็นเกียรติแด่ผู้กล้า พี่ขอค่าหัวหน่อยละกัน
change, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.
อุ๊ยหนีมาเล่นกันอยู่แถวนี้นี่เอง ที่เล่นด้วยสิ เปิดสายฟ้าฟาดไปก่อนเลย มา ขอ combo ต่อหน่อย อ้าว นิสัย หายไปไหนละ บั๊กอะไรวะเนี่ย มาไกลเชียว นี่ไง เพื่อเป็นการดัดนิสัย เอาค่าหัวมาให้พี่แทนคำขอโทษแล้วกัน
Have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch,
เปิดเผ่าแล้วขอแอคหน้ากล้องหน่อย
bitch, you know where to find
นี่ใช่ไหมที่มาของคำว่าหล่อตายละมึง กลับมาถึงเกาะก็เจอคนวิ่งมา พี่เลย stun ดักหน้า และเปิด skill สายฟ้าเพื่อทำการฆ่า
That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm
แต่ทว่าดันโดนแช่แต่ที่แย่คือมีคนมาตัดหน้าทำการฆ่า last kill พี่ไป
Any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just
โอเค มาถึงจุดนี้พี่ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอเล่นๆไปรู้สึกแปลกๆ ใช่แน่ๆว่าเขาทีมนะที่คิดว่าเขาลัดพี่ไปอาจจะไม่ใช่ แต่เป็นการ save ค่าหัวให้กัน ซึ่งก็เป็นหนึ่งวิธีที่จะทำให้ไม่เสียค่าหัวถ้าให้คนที่สามทับสามแล้วมารอลัดคนที่ใกล้ตาย เพื่อเป็นการ save ค่าหัวให้เพื่อน
Septic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking
เหลี่ยมนะเราดูนี่ทำอะไรกันอยู่หรอ ขอแจมด้วยสิ
go and ace this, you can fucking
ลองบอลกิงกิหน่อยเป็นไง วงแตกไปดิ ไม่หนีไปได้หรอกนะ กลับมาเก็บตัวล่างต่อเลยแล้วกัน แล้วตัวสุดท้ายขยันหนีกันจังเลย ถ้าจะขนาดนี้หนีออกเกมไปเลยปะ จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน ขอค่าหัวหน่อยนะ ฮึ ใครอีก เอ้า ลักกี้เฉย เออ แล้วอะไรบนฟ้าจะหนีอีกแล้ว ตามไปกัดมันเจ้าหมาน้อย สวย ไปต่อกันยาวๆ สตันไปก่อนเลย โอ้ เปิดเผ่าเลยเหรอ ต้องกะจังหวะดีๆหน่อย ปึ๊บ โอ๊ย เกือบตาย ขอเผาด้วยคนละกัน ไม่โดนเฉย ไปอีกแล้ว รอบนี้แหละ ไม่ต้องหนีแล้วนะ จะไปไหน แวะเล่นกันก่อนสิ อุ้ย ไม่ได้เล่น ไม่อยู่นี่กันอีกแล้ว ขอโทษด้วยนะ ช่วงนี้หาเซิร์ฟยาก
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say
คงไม่มีใครแล้วมั้งเซิร์ฟนี้ ย้ายดีกว่า
cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off.
อ้าว เฮ้ย
I'ma stay loud, stay proud, never running out,
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud, you can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
มันเล่นพี่ทีเผลอแบบนี้ไม่ดีนะ
With me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe.
เอ้า แตกไปดิกูเนี่ย มาแค่นี้ต้องชำระ หาหน้าไปก่อนเลยทีนึง ตามไปด้วยกิงกิสุดอลังการ
Just tell me that I can. Just tell me that I can.
แต่รอบนี้เหมือนเขาจะรู้นะว่าพี่กลับมาด้วยความแค้นขั้นสุด เหมือนจะใส่เกียร์หมาแล้วล่ะ คิดจะทำการหนีสินะ และด้วยความแค้นที่พี่มี อย่าคิดว่าจะหนีพี่ไปได้ล่ะ อือ ต่อเลย
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a
ขอแบบคมๆอือ
Dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's
ฮึเหมือนเห็นอะไรแวบๆอย่าคิดว่าอยู่ใน safe zone แล้วจะรอดล่ะ
up? I won't give up this, cause I know that I
นี่ไง ติด fighting หมดละ คนไหนนะ เอาหมดเลยแล้วกัน เจอแล้วมาขอ combo หยุ่งชุนหน่อย
Yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
ไม่รอด
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not
ว่าแล้วต้องแค้นสินะ จัดไป
I'm taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell,
ไม่ยอมแพ้อุ๊ยเปิด พี วี พี มาอีกรอบงั้นพี่ขอสามทับสามเลยแล้วกัน
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
เป็นไงกันบ้าง คลิปนี้พี่ล่าค่าหัวมาได้ทั้งหมดกี่ตัว สิบ คนแรกที่ตอบถูกรอลุ้นรับรางวัล ไอ ดี ไก่ตันได้เลย และสิ่งที่ทุกคนรอคอย ประกาศรางวัลผู้โชคดีสำหรับคนที่ตอบคำถามถูกในคลิปที่แล้ว ได้แก่คุณ
โกสี่โกสี่เอ็นคิวสามเอช
ยินดีด้วยนะ ติดต่อมารับรางวัล ไอ ดี ไก่ตันด้วยล่ะ ได้ทั้งที่เพจ Facebook หรือ Discord Domino Lucky ได้เลย ลิงก์อยู่ในช่องคำอธิบายใต้คลิป และสุดท้ายอย่าลืม กดไลค์ กดหัวใจ กดติดตาม และจิ้มไปที่กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมจากช่องแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม คุย